សំរងយើងនេះ
តាមវីដេអូ
អឺ
មេនេះពីរមេហ៎ពងបីមេពងវិញ
เปิดนาทีระทึกทหารอากาศเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มคลังอาวุธอาคารเก็บ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฝั่งกัมพูชาใกล้เมืองสำโรงชายแดนอุดรมีชัย สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดขึ้นอีกครั้งหลังเหตุปะทะบริเวณภูผาเหล็กพลานหินแปดก้อนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนเกิดการยิงตอบโต้ต่อเนื่องเป็นวงกว้างในหลายจุดตลอดทั้งคืนที่ผ่านมารายงานเบื้องต้นระบุว่าหนึ่งในอาวุธหลักที่กองกำลังกัมพูชาใช้โจมตีคือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถูกใช้ยิงเข้าใส่แนวป้องกันของไทยหลายครั้งและเป็นสาเหตุให้สถานการณ์ทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นล่าสุดวันที่ เก้า ธันวาคม เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที Facebook เพจทหาร Army Military Force ได้เผยแพร่โพสต์อ้างว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยได้เปิดปฏิบัติการทางอากาศโดยใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ จี บี ยู สิบสอง Paveway ทู โจมตีคลังเก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และอาคารเก็บอาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่เมืองสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยโดยอ้างว่าพื้นที่เป้าหมายเกิดการระเบิดต่อเนื่องรุนแรงอย่างไรก็ดีรายงานดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันจากกองทัพอากาศไทยหรือหน่วยงานความมั่นคงของรัฐทำให้ยังไม่สามารถสรุปสถานการณ์จริงได้ในขณะนี้